สนับสนุนโดย
Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ รถยนต์ Mitsubishi Xpander นั้นถือว่าเป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างยิ่งนะครับตั้งแต่เปิดตัวในประเทศไทย โดยมียอดขายเป็นอันดับต้นๆมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของ Mitsubishi Motor ในประเทศไทย มาวันนี้ต้องบอกว่าทาง Mitsubishi นะครับมองเห็นถึง ความสำคัญนะครับในเรื่องของการพัฒนาเพื่อให้ตรงกับการใช้งานของผู้บริโภคมากที่สุด ก็เลยมีการเปิดตัวรถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross HEV เกิดขึ้นนะครับ โดยรถรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรถในระบบ Full Hybrid ครับ รถรุ่นนี้มาพร้อมกับ เรื่องของการดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวสวยงาม ห้องโดยสารที่กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ แล้วก็เรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่ดี แล้วก็มีระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนนะครับ วันนี้ก็เลยเอาเจ้า Xpander Cross คันนี้มาลองให้รู้กันว่ามันน่าสนใจน่าใช้งานขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่า Xpander นะมี สอง รุ่นนะครับ คือในรุ่นปกตินะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ในรุ่นของ Xpander Cross เนี่ยคือ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทโดยประมาณนะครับ ความแตกต่างก็คือในเรื่องของส่วนสูงกับในเรื่องของอุปกรณ์การตกแต่ง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ถ้าเป็น Xpander Cross เนี่ยนะครับ ก็จะเน้นการใช้งานที่ค่อนข้างจะ ลุยๆหน่อย สมบุกสมบันได้นะครับ ไปในที่ที่ถนนหนทางไม่ค่อยดีฝนตกน้ำท่วมขังนี่ต้องบอกว่าสบายๆ ก็เรียกว่าไปไม่ได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ กว่ารุ่นปกติ แล้วก็น่าจะเป็นรุ่นที่ถูกอกถูกใจหลายๆคนนะครับ คีย์สำคัญเลยของ Xpander HEV คราวนี้ก็คือ หนึ่ง เรื่องของระบบไฮบริดครับ มีการปรับมาใช้ระบบไฮบริด ที่ต้องบอกว่าเป็น Full Hybrid เลยนะครับ หมายความว่ามีการใช้งานได้ในทุกโหมดการขับขี่นะครับ แล้วก็มีเรื่องของโหมดการขับขี่มาให้ เจ็ด โหมดนะครับ ในตัวของ เซเว่น Drive Mode แล้วก็ยังมีในเรื่องของ ระบบที่เรียกว่า Active Yaw Control หรือว่า เอ วาย ซี นะครับ เจ้า Active Yaw Control เนี่ยจะช่วยให้การเกาะถนนเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ การขับในทางโค้ง การขับในถนนลื่นๆเนี่ยจะบอกว่าทำได้สะดวกสบายแบบหายห่วงเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ผมลองขับเนี่ยต้องบอกว่าอย่างแรกเลย คือเรื่องของความเงียบครับ อ่าอันนี้เป็นจุดได้เปรียบนะครับ พอเป็นระบบ Full Hybrid ปุ๊บเนี่ยความเงียบ เวลาเคลื่อนตัวใช้งานไปปุ๊บเนี่ยเงียบ smooth เนียนตานะครับ ความรู้สึกไม่กระโชกโฮกฮาก แต่ว่าถ้าอยากได้ในเรื่องของสมรรถนะกดคันเร่งเลยครับ อาจจะได้อัตราเร่งที่ตอบสนองได้รวดเร็วทันใจ รถคันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ มีกำลังแรงม้า หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าครับ แต่แรงบิดเนี่ยมาถึง สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรเลย ต้องถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้ว แล้วยังได้เสริมเข้าไปของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าอีก เพราะฉะนั้นทำให้ในเรื่องของทั้งกำลังเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็กำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันเนี่ย อัตราเร่งตอบสนองได้รวดเร็วทันใจเลยเนี่ยผมกดคันเร่งอยู่ในเมืองเนี่ยต้องบอกว่าเน้นขับ smooth smooth แต่ถ้าใครกังวลออกต่างจังหวัดขับทางลุยๆ แล้วก็ Xpander Cross คันนี้ตอบโจทย์ได้สบายๆนะครับ มาดูในส่วนของ เซเว่น Drive Mode ครับ โหมดการขับขี่ที่เขาถูกเลือกเอามาให้ใส่ไว้ในรถคันนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลย โหมดแรกคือโหมดการชาร์จครับ ในขณะที่ผมขับขี่อยู่เนี่ยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะทำงานครับ แล้วก็มีการปั่นไฟไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมบอกก่อน ถ้าปริมาณไฟในแบตเตอรี่พอแล้วมันเพียงพอต่อการขับเคลื่อนเนี่ย เขาก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ล้วนๆ เรียกว่าไม่ต้องมานั่งกดปุ่มอะไรให้วุ่นวายครับ รถจะเป็นผู้คำนวณทั้งหมดเลย ว่าลักษณะการขับขี่ประกอบกับ ปริมาณไฟในแบตเตอรี่ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ สามารถจะถูกดึงออกมาใช้งานได้หรือไม่ และถ้าใครอยากจะเข้าใจให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ปรับตัวหน้าจอตัวนี้ นะให้เป็นแผนภูมิที่คอยแสดงครับว่าตอนนี้หลักการใช้งานหลักการทำงานเป็นยังไง ถัดมาครับ ต้องบอกว่าโหมดการชาร์จเนี่ยดีตรงไหน สมมุติว่าคุณวิ่งด้วยความเร็วคงที่นะ สมมุติไปรับลูกจะถึงที่จอดรถจะถึงโรงเรียนอยู่แล้ว สัก สองถึงสาม กิโล นะครับ คุณกดชาร์จ แล้ววิ่งด้วยความเร็วนิ่งๆ คงที่เข้าไปครับ มันจะทำให้ ไฟเนี่ยชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่ เวลาคุณไปจอดรอรับลูกเนี่ย หรือว่าไปจอดรอรับใครก็แล้วแต่ตามที่จอดรถเนี่ย ปริมาณไฟที่เพียงพอเนี่ย มันจะช่วยทำให้ระบบแอร์ทำงานโดยเครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานครับ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องของการติดข้อจำกัดเรื่องห้ามสตาร์ทเครื่องยนต์ในขณะจอดรอ เพราะว่ากำลังไฟในแบตเตอรี่มันเพียงพอที่จะใช้ให้ระบบปรับอากาศหรือว่าแอร์เนี่ยมันทำงานอยู่แล้ว ก็ถ้าปริมาณแบตเตอรี่ประมาณกลมๆนะครับประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากข้อมูลที่ผมได้คือสามารถที่จะเปิดแอร์ได้อย่างน้อยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนี่สบายๆเลย นะครับถัดมาก็คือโหมด อี วี ครับโหมด อี วี ถ้าผมเลือกปรับไปเป็นโหมด อี วี ปุ๊บเนี่ยใช้ไฟในแบตเตอรี่อย่างเดียวครับเครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานเห็นไหม ขับอารมณ์เหมือนแบบชิลไปเรื่อยๆสบายๆ เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานเลยประหนึ่งว่าก็คือใช้ฟังก์ชันแบบเหมือนรถยนต์ไฟฟ้า นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานอะไรนี่ใช้ไฟจากแบตเตอรี่เท่านั้นเองแล้วยิ่งถ้าคุณรู้จักจังหวะแบบเนี้ยข้างหน้ารถชะลอตัวถอนเท้าจากคันเร่งปุ๊บมันจะมีการดึงพลังงานนะครับเอาไป generate เป็นไฟเก็บเข้าไปในแบตเตอรี่ได้ด้วยนะ มาถึงโหมดที่สามครับอันนี้เป็นโหมดการขับขี่แบบปกติ normal ขับขี่ได้ ปกติทั่วๆไปใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับอันที่สี่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นโหมด wet ครับ คือถ้าเห็นฝนตกถนนลื่นนะครับหรือว่ากังวลนะ ให้ใช้โหมด wet เลยกลัวเจอแอ่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช้โหมด wet เลยนะครับการทำงานของเครื่องยนต์ของระบบเกียร์นะครับมันจะทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำงานร่วมกับเจ้าระบบ Active Yaw Control หรือว่า เอ วาย ซี นั่นเองนะครับถัดมาก็คือระบบที่เรียกว่า Gravel Gravel ก็ไว้วิ่งในทาง กรวดทางลูกรังนะครับถ้าใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดไปเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเจอถนนที่ไม่ใช่ถนนลาดยางอ่ะเป็นถนนที่มันขรุขระทุรกันดารหน่อยอ่ะใช้โหมด Gravel ไปเลย ถัดมาก็คือ Tarmac Tarmac ก็ คือใช้สมรรถนะสูงสุดครับเทียบง่ายๆก็คือเหมือนโหมดสปอร์ตของรถยนต์ทั่วๆไปอ่ะเนี่ยผมกดคันเร่งนะฮะจะรู้สึกว่าเครื่องตอบสนองรวดเร็วขึ้นนะครับ ให้ความรู้สึกว่ารถเนี่ยพุ่งไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายก็คือโหมดที่เรียกว่าโหมด mud ครับ mud เนี่ยก็คือวิ่งในทางโคลน ฝนตกเจอทางที่มันเป็นดินเละๆเจอทางที่มันเป็นโคลนซัดเข้าไปเลยในโหมด mud นะครับใช้งานได้สะดวกสบายนะมีอีกอันหนึ่งที่อาจจะชื่นชอบสำหรับคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับหรือว่ามีเพื่อนบ้านแล้วก็เกรงใจถ้ากลับบ้านดึกๆเนี่ยคุณก็ใช้โหมดที่เป็น อี วี ซะเวลาขับรถเข้าบ้านเนี่ยอ๋อเงียบสบายนะฮะสะดวกสบายมากๆเลย เรื่องของการดีไซน์เรื่องของหัวเกียร์นะครับพวงมาลัยแผงคอนโซลรวมไปถึงวัสดุที่ใช้นะครับแล้วก็ความอเนกประสงค์ครับฟังก์ชันการใช้งานอย่างนี้ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งสำหรับรถครอบครัวสามแถวเจ็ดที่นั่งแบบนี้เพราะนั้นจะเห็นว่า เบาะสามแถวเนี่ยสามารถปรับ ตามความต้องการในการใช้งานได้คู่หน้าเนี่ยปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเบาะแถวสองเนี่ย จะพับซ้ายพับขวาจะพับมากพับน้อยเลือกปรับได้เลย และเบาะแถวสามก็พับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็เป็นรถในสไตล์ครอบครัวที่เน้นการใช้งานแบบอเนกประสงค์จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมๆต้องถือว่า ฟังก์ชันทุกอย่างมาครบครับ ระบบความปลอดภัย ระบบความบันเทิง Entertainment ต่างๆ Mitsubishi ก็ใส่เข้ามาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อต่างๆ ระบบหน้าจอสัมผัส สามารถที่จะเลือกใช้งานได้อย่างสะดวกสบายครับ Mitsubishi Xpander Cross HEV ครับ เป็นรถยนต์ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นระบบ Full Hybrid ครับ ก็ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่อัตราเร่งนะครับ ไว้ใจได้เลย เพราะว่ามีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง เจ็ด โหมดด้วยกันนะครับ อยากใช้งานในเมืองก็มีทั้งโหมด Charge โหมด อี วี นะครับ หรือจะเป็นโหมด Normal หรือจะเป็นโหมด Tarmac ก็ได้นะครับ แต่ถ้าไปเจออุปสรรคก็มีให้ Mud Gravel รวมไปถึง Wet ครับเลือกใช้งานได้เลย รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ แต่ว่าบางโหมด เช่นโหมด Wet อย่างเงี้ย เมื่อคุณขับปุ๊บคุณอาจจะรู้สึกเหมือนระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเลยก็ได้ เพราะว่าเขามีระบบช่วยเหลือเพิ่มเติมเข้ามาอย่างตัว Active Yaw Control หรือว่า เอ วาย ซี นั่นเองนะครับ เวลาเจอน้ำถนนเปียกๆ น้ำเป็นแอ่งขับลงไปปุ๊บเนี่ยเรื่องของการเกาะถนนนั้นมั่นใจได้นะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของฟังก์ชันดีไซน์การต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเนี่ยต้องบอกว่ายกระดับขึ้นมาอีกนะครับเรื่องของไฟหน้านะครับหัวเกียร์ พวงมาลัย แผงคอนโซล ต่างๆ เหล่านี้แหละครับ คือทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยบอกว่าใส่เข้ามาให้ครบๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ อย่างที่ผมได้ย้ำไปแล้วว่ารถคันนี้จะเป็นรุ่นที่ประกอบโรงงานที่แหลมฉบังครับ ในประเทศไทยของเรานะครับ รุ่นก่อนหน้านะมีการนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย แต่ว่ารุ่นนี้จะประกอบในประเทศไทยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมีให้เลือก สอง รุ่นด้วยกันครับ ถ้าเป็น Xpander Cross HEV คันนี้ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทครับแต่ถ้าเป็น Xpander HEV เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สิ่งที่มีความแตกต่างกันก็คือในเรื่องของความสูงกับเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อย่างน้อยเริ่มต้นก่อนว่าอยากได้รถครอบครัว สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง เน้นในเรื่องของการขับขี่ ความสะดวกสบาย แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง รวมไปถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยนะครับ ไปดูได้ที่บูธ Mitsubishi ในงานมอเตอร์โชว์ครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับ ใครที่ไปดูแล้วนะครับ มีโอกาสตัดสินใจได้ง่ายเลย เพราะว่ามีข้อเสนอพิเศษนะครับ รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายครับ รวมไปถึงรถรุ่นอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น Pajero Sport Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton Athlete นะครับ มีให้ชมกันครบๆเลยทีเดียว ยังไงก็ลองแวะไปดูนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนมีครอบครัว คนที่อยากจะได้รถอเนกประสงค์สักคันหนึ่งไว้ใช้งานแล้วก็ต้องลอง Xpander Cross HEV คันนี้ก่อน แล้วจะได้ตัดสินใจได้ง่ายครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ